สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วครับกับช่อง SJK Channel มื้อนี้มาเฮ็ดอ่อมเนื้อครับ บรรยากาศข้างบ้าน ข้างสวนเรานี่ล่ะ มาพบกันเลยครับ ผักที่เตรียมในภาชนะนี่ก็เตรียมหั่นไว้หมดแล้วนะครับ ก็จะมีผักแพว ดอกผักกาด ผักชีลาวบ้านเรานี่นะครับ หั่นเตรียมไว้แล้ว แล้วก็มีมะเขือ โอเค วัตถุดิบเตรียมไว้หมดแล้ว หลังจากค้างหม้อให้น้ำเดือดนะครับเนาะ เดี๋ยวตำหมากพริกใส่น้ำปลาใส่ ก็จะพริกน้ำปลาผงชูรสเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นวะ ผงชูรสผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ตรงนี้ก็รอให้น้ำเดือด ก็จะเอาน้ำปลาแดกใส่เนาะครับเนาะ น้ำปลาแดกใส่จักทัพพีหนึ่งเนาะครับ เพราะมันนัวเนาะครับเนาะ แบบฉบับอีสานบ้านเรานี่ล่ะ หลังจากปล่อยถิ้มไว้รอให้น้ำเดือดเนาะครับเนาะ ทีนี้เราก็สิเอาเลือดเติมลงไปเนาะ ให้มันน้ำมันเข้มข้นครับ หลังจากใส่เลือดแล้วก็ปล่อยถิ้มไว้ให้น้ำเดือดเนาะครับเนาะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลยครับ คนๆลงให้มันทั่วเนาะ แล้วก็สิปล่อยถิ้มไว้ให้น้ำเดือดให้เนื้อมันสุกอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ พอจะรอให้น้ำเดือดเนื้อสุกนะครับ ทีนี้ก็
ทุกคน
เอามะเขือใส่ก่อนเนาะ
โอ้
มีผักแพรว ผักกาดดอก
ผักแพรว
ผักชีลาว แล้วก็
ผักแพรวผักกาดดอกผักชีลาว
ผักอีตู่
โอ้ใส่หลายแท้ผัก
จั่งแซ่บนี่ล่ะบ้านบ้านเราจั่งซี้ล่ะ
โอ้ ผักเต็มหม้อเลยครับ
เดี๋ยวมันก็ยุบ เดี๋ยวมันก็ยุบ
ทำแจกเพื่อนบ้านด้วยนะครับ กดลงไป เดี๋ยวมันก็ยุบพี่น้องมันบ่หลายดอก
ลูกโดดครับ ใส่ลงไปเลย
ว้าว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะทุกคน เห็นบ่มีแต่เนื้อ
โอ้ โอ้
ไปเรียบร้อย
เสร็จแล้วครับทุกคน
อ่อมเนื้อแบบฉบับอีสาน เสร็จเรียบร้อยครับผม